สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับแม่บีนะคะ ในช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่นะคะ ทุกคนพบกันในหน้าหนาวนะคะ ต้นฤดูหนาวนะคะ วันนี้แม่บีก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างหน้าหนาวนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะแม่บีมาทำคลิปแจ้งโปรโมชั่นนะคะทำไม้ด่างนะคะเซ็ตสวัสดีปีใหม่4ต้น550 บาทนะคะทุกคน จะเป็น4ต้นนะคะ คละกันไปแบบนี้นะคะ รายการต้นไม้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ ใบเลื่อยด่าง บอนหูช้างด่างขาว อิพิมาเบิ้ลนะคะ แล้วก็มีมิ้วคอนเฟติ เบอร์เบิลมาร์กนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ บอนหูช้างด่างขาว แล้วก็มีเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็จะมีออดิบด่างเหลือง ออดิบด่างขาว พาไรโซนะคะ ไม้หลายรายการมากนะคะ ทุกคน ใครที่เริ่มต้นที่จะปลูกไม้ด่างนะคะ หรือจะเอาไปนำเป็นเซตของฝากในวันปีใหม่นะคะ ก็สามารถซื้อเซตนี้ได้นะคะ แม่บีก็เอามาจัดสวนคืนกำลังให้ลูกค้านะคะ เป็นไม้ที่ มี ความนิยมนะคะ จัดเข้าเซตให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ที่มีความนิยมไม้ด่างยอดฮิตทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ ทักไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ คละกันไป4ต้นนะคะ มีปลายทางนะคะ ทุกคน นี่เลยฟอร์มไม้สวยๆคัดสวยๆด่างๆแบบนี้เลยนะคะ เงินไหลมาด่างขาวก็เป็นฟอร์มนี้นะคะ สวยนะคะ 4 5 6 ใบแล้วนะคะ นี่เลยบางต้นนะคะก็จะเป็นไม้เลื้อยฟอร์มขึ้นเสาได้เลยนะคะ เงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นะคะ ก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ จะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย ด่างชมพูนะคะ มิ้วคอนเฟตินะคะ ก็จะเป็นด่างแบบนี้นะคะ ด่างติดชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีอีพีมาเบิลนะคะ ทุกคน อีพีมาเบิลนี่เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะ นี่เลยก็จะค้าไป แล้วก็จะมีใบเลื่อยด่างนะคะ ทุกคน ใบเลื่อยด่างนะ นี่เลย ใบเลื่อยด่างค่ะ นี่ เซตนี้นะคะ พร้อมส่งแล้วนะคะที่ 550 บาทนะคะ เซตนี้มี แล้วก็จะมี เป็นบอนหูช้างด่างขาวนะคะ คือคัดมาจะเป็นด่างทุกต้น คือตอนนี้ช้างขาวนะคะ ก็ จะมีทั้งไม้ไข่ไม้หน่อนะคะ ไม้ไข่รับรองว่าด่างทุกใบนะคะ แล้วก็มี เบอร์เบิลมาร์กนะคะ เบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ ก็จะเป็น ความด่างประมาณนี้นะคะ อาจจะฟอร์ม ใบเยอะใบน้อยแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ ในเซตนั้นแม่บีก็จะจัดให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ได้นะคะ นี่เลยทักไลน์ตรง หน้าจอเลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคน การแพ็คนะคะ แม่บีก็จะแพ็ค ลงกล่องให้เป็นอย่างดีนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูออดิบด่างขาว ออดิบด่างเหลืองนะคะ ว่าเป็นฟอร์มไหนนะคะ นี่นะคะ เซตนี้นะคะก็พร้อมส่งนะคะ 4 กระถาง 550 บาทเหมือนกันนะคะ มีไหลขาวฮอลแลนด์ มีออดิบด่างขาว มีเบอร์เบิลมาร์กนะคะ แล้วก็มีช้างบอนหูช้างด่างขาวนะคะ นี่นะคะ 550 บาทค่ะ ได้ 4 กระถางแบบนี้เลยนะคะ เซตสวัสดีปีใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจเซตนี้นะคะ ทักไลน์แม่บีได้นะคะ หรือใครจะสลับเป็น ต้นอื่นก็ได้นะคะ หรือสนใจเป็นรายการมิ้วคอนเฟติกนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย หรือใครไม่อยากได้ต้นไหนนะคะ ในเซตบอนหูช้างด่างขาวนะคะ สลับเป็น มิ้วคอนเฟติก หรือว่าจะเป็น อีพิมาเบิลก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเซตอีพิมาเบิลแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เลย แบบนี้นะคะ นี่เลย สวยมากค่ะทุกคน สวยมากๆเลย เป็นของฝากนะคะ ให้เพื่อน ให้พ่อให้แม่นะคะ ให้คุณตาคุณยายนะคะ เอาไปเลี้ยงนะคะที่บ้านนะคะ ใช้เวลาว่างนะคะ คลายเหงานะคะ ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ประดับบ้านเป็นไม้มงคลนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สอบถามแม่บีได้ค่ะ นี่เลยค่ะ หรือใครอยากจะได้ต้นพาไลโซนะคะ พาไลโซก็จะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ จัดไปให้ในเซตได้นะคะ พาไลโซนี่เลยเป็นไม้วางข้อนะคะ ทุกคน มีรากอากาศนี่เลย จัดไปในเซตให้ก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะได้เซตพาไลโซนะคะ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ พาไรโซ นี่เลย นี่เลย ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครอยากได้ต้นไหนนะคะ เซต4ต้นนะคะ แจ้งมาได้นะคะ แม่บีจัดให้นะคะ สวยมากค่ะ นะคะ ในส่วนของออดิบก็จะมีออดิบด่างขาวนะคะ ออดิบด่างขาวสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นฟอร์มนี้กระถาง6นิ้วนะคะ เป็นฟอร์มนี้เลย กำลังจะขึ้นหลอดใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็จะมีด่างประมาณนี้นะคะ ออดิบด่างขาว นี่ เป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ ก็จะคละกันไปนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้รายการในสีต้นเป็นหูช้างด่างเหลืองก็จะมีด้วย1ต้นนะคะ แม่บีจะจัดให้ อยากได้เป็นเซตบอนหูช้างด่างเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ แม่บีก็จะจัดให้นะคะ 4กระถางเช่นกันนะคะ 550 บาท นี่เลย มี1กระถางนะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้แม่บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่บีด้วยนะคะ แล้วก็ ใครสนใจเซตไหนสอบถามมาได้ สวัสดีค่ะ